อ่าอันนี้เดี๋ยวไกด์จะไปอยู่ตรงในย้อนแสงนู่นนะเจ้าเวลาเลาะไปจ้าจ้าไม่ต้องฟัง เอาเท้าซ้ายเหยียบหลุมเข้าไปก่อนนะเจ้า
เข้าไปตรงนี้กันเลยกับเจ้า
นี่เป็นทางประตูที่สอง
นี่
เจ้า
ทางรอด
อุ้ย
เล็กมาก ถ้าคนตัวใหญ่ก็จะลำบากหน่อย เอาน้องลอยแก้วเข้าไปก่อน
ระวังระวังหลัง
รอน้องด้วยได้ไหม
ก้มเน้อ
ก็ระวังด้วยนะ
โอ้ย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 
นั่งยองมาเจ้า
โอ้หินเลื่อมจนนั้นคนเดินมาบ่อย
อ่า
จนเลื่อม
ระวังหัว
อ้าวถือกระเป๋า
มาด้านนี้เลย
อ่าไปเลย
ขวามือระวังลื่นนะเจ้า
โอ้ มัน สิ่งที่ต้องกลัวตอนนี้ก็คือหัวใจผีแต่คือน้อง
ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นรูปเหมือนน้ำตกนะเจ้า
น้ำตก โอ้จริงด้วย มันจริง
อ่าเหยียบตามรอยขึ้น ส่วนด้านล่างเจ้าตรงนี้จะเป็นรูปเหมือนเสียนพญานาคนะเจ้าโผล่ขึ้นมา เสียนพญานาคซ้ายมือตรงนี้หัวนกอินทรีเจ้าด้านบนจะมีหินย้อย
ว้าว อันนี้เดินมาที่กิโลหรือเปล่า
น้องระวังลื่น อันนี้เริ่มจะเกินทางแล้ว
กำลังได้สองร้อยเมตรอยู่ กำลังได้สองร้อยเมตรอยู่
เจ็ด
ยังไกลอยู่ลูก
เจ็ดร้อยสามสิบห้าเมตรกับรถ
บอกแล้วไง
อ่าส่วนด้านนี้จะเป็นหินดอกบัวบานเจ้าบัวบานความลงที่บัวตกมันมีบัวบาน ตรงนี้ก็เคยลงอบอสทเจ้า
ว้าว
แล้วเราจะเลาะประตูสุดท้ายประตูลับแล ประตูนี้ยาวนะเจ้ายาวห้าหกเมตร
ประตูน้อยกว่าจ้ะ แคบไหม
เตียวก้มเจ้าเตียวก้มเข้าไปเห็นพอคนจะได้ระวัง
นี่ประตูที่สาม ประตูนี้จะยาวประมาณเจ็ดเมตร
เจ้า
ก็เราว่า ว้ายเราด้วย
อ่าระวังหัวตรงนี้เลย น้องมาเลยระวังหัว อ่าเดี๋ยวตรงนี้เราก่อนไอ้ระวังหัวเจ้าเนี่ยค่ะ
ต่อ
อืม
อ่าก้าวขึ้นด้านนี้ต่อเลย
บอกคุณไปก่อนเลย
ไปแหละไปเลย
น้องกล่องกระเป๋ามือ
ไปเลย
โกมโกมเนอร์
ได้ยินเสียงอุ้ย
น้อยเดียวเจ้า
หัวน้องสามแล้ว
หืม
หัวน้องสามแล้ว
นี่ขนาดตัวน้อยนะยังหัวต่ำอยู่
น้องหัวต่ำแล้ว
น้อยจ้ะ
อ่า
อ่ามาถึงที่นี่นะเจ้าเราเข้ามาได้เกินกลางถ้ำ อันนี้เดี๋ยวเราไปแอวด้านในแล้วเราจะย้อนออกทางนี้นะเจ้า ไปแอวข้างในก่อน ตรงนี้มีน้ำระวังกันนะ
เจ็บหัว ฟ้า
ส่วนด้านนี้จะเป็นหินข้างม่านนะเจ้าม่านเปรต